สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเดินทางมาที่ทะเลนะคะ ทะเลเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายๆเนาะบ่าย คนเยอะมากคนเยอะมากไม่นึกไม่ฝันว่าคนจะเยอะขนาดนี้ <laughs> นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะคะ เราพาลูกๆมาเที่ยวทะเลค่ะ คนเยอะมาก เยอะจริง เหมือนคนออกจากชลบุรีก็ไปกลับบ้านต่างจังหวัด คนต่างจังหวัดก็น่าจะเข้ามาเที่ยวที่ชลบุรีเนาะที่ทะเลเงี้ย โอ้โห คนเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางแสนนะหาดบางแสน พรุ่งนี้อาจจะไปเที่ยวที่ระยองนะจ๊ะ โอ้ยคนเยอะมากคนเยอะมาก เรามากับ ครอบครัวสี่คนแล้วก็เพื่อนลูกสาวอีกหนึ่งคนเนาะ เพื่อนลูกสาวที่อยู่ชลบุรี เพราะว่าเราเคยอยู่ชลบุรีมาก่อนสามปี โอ้มี โอ้โหสกูตเตอร์ เจ็ตสกี เจ็ตสกี โอ้โห แดดร้อน ออกมา ออกมาจากบ้านที่โคราช บอกเลยว่า หนาว พอมาถึงชลบุรี ร้อน โอ้ เจ็ตสกี โอ้โห แดด คนเยอะค่ะ คนเยอะมากนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ มาถึงปุ๊บก็สั่งอาหารเลยค่ะ สั่งอาหารเลย โอ้โห แดด ไม่เคยมาคนเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ ตอนที่เราอยู่คนก็ไม่เยอะขนาดนี้นะ ตอนที่เรามาช่วงที่อยู่ชลบุรีเนาะ คนไม่เยอะขนาดนี้ โอ้ดีคนเยอะมาก โอ้ลูกมะพร้าวเต็มเลย นะคะ ลูกมะพร้าวเต็มเลย แดด อ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรออาหารกันดีกว่าค่ะ นี่มาแล้วค่ะ กุ้งเผา โอ้ย
หลังจากฟาร์มมาเจ็ดปี
ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก
นิดนึงอยากขาย
อ๋อ กินไม่เป็นค่ะหอย แต่ต้องรอแฟนฉันก่อน ไม่รู้เขาไปไหน เราไม่กินหอย
ในที่สุดได้ดูว่ามีประโยชน์แล้ว
ไก่ย่าง เดี๋ยวรอกินพร้อมส้มตำ อันนี้ถาดละครึ่งโลเนาะ โหใหญ่มาก
ครึ่งโล
สั่งไปโลนึง
เป็นโลเลย ไม่สั่งไก่ย่างอ่ะ
เขาเขากำลังยัดเยียดเราซื้อ
อะไร
ถ้าใหญ่ขนาดนี้คือใหญ่
อยู่หน้าอาหารกันต่อ มาถึงนี่ก็ต้องกินส้มตำ
อืม
แตงโมช่วยชีวิต
<laughs> เต็มชีวิต
ไปไหนก็ส้มตำ ไข่เค็มหรือไข่ต้ม
อ่ะหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะลูกชายก็เริ่มเล่นน้ำเลยค่ะพี่น้อง เล่นอยู่คนเดียวเลยพี่สาวยังไม่เล่นด้วย โอ้โหแดดสามโมง ร้อนมาก เอาหมวกมานะจะอยู่ในรถ ดูลูกชายเล่นน้ำดีกว่า เล่นอยู่คนเดียว เฮ้ย ร้อน โอ้ยน้ำใส โอ้ยช่วงนี้น้ำใสมากค่ะ น่าเล่นน่าเล่นเนี่ยลูกชายเล่นน้ำ โอ้สีฟ้าสดใสมากทะเล หมดเรียบร้อยกับข้าว ส้มตำสองถาดกุ้งปลาหมึก ไก่ย่าง หมด
เดี๋ยวค่อยๆกันหนึ่งน้ำก็ลูกเลย อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมาเล่นทรายละ เอานอนเลยเอา
ร้อนบ่บ่ร้อน
<laughs>
ไม่ร้อนนี่ลูก
นอนทรายเลยเอา
ไม้ยังไม่เย็นเลยนะ
ตอนนี้อ๋อลงไปเล่นน้ำกันลูกแล้วค่ะ ต้องซูมเอาเฝ้าของ เฝ้าของเฝ้าของ
ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน แปด กไก่ น หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร รบกวนมาที่รถของท่านในเวลานี้ด้วยค่ะ ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน
อ่ะดูดูอ๋อเล่นน้ำกับลูกค่ะนะผ่อนคลายผ่อนคลายสุดๆแต่ว่ารัชนีเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเล่นน้ำ <laughs> มาไม่เลยไม่เคยเล่นหรอกค่ะน้ำส่วนมากก็จะแบบเฝ้าของอย่างเดียว อืม เชี่ย อืมสนุกสนานลูกชาย ชอบมากก็น้ำ อืม โชว์โชว์ไม่โชว์กล้อง นี่ตีลังกากลับหลัง เฮ้ย <laughs> ทำบ่ได้ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่แบบว่าเออกระทันหันมากค่ะ ไม่ค่อยได้วางแผนอะไรชีวิต ความจริงเราก็ว่าจะพาลูกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ ตั้งแต่ช่วงปิดเทอมอะมีนาเมษาแต่ทีนี้มันติดโควิดเราก็เลยไม่มากัน กลัวปีเนี้ย มันจะติดอีกเราก็เลยรีบมาที่แรกเราว่าจะสร้างบ้านเสร็จแล้วค่อยมาทีนี้ เกิดปีหน้ามันติดอีกเนาะก็คงไม่ได้มาก็เลยอ่ะปีใหม่นี่แหละ นะคะ เดี๋ยวเราเที่ยวทะเลเสร็จเราก็จะแวะไป อ่าเอาไม้แย่ๆให้พระอาจารย์ที่วัดกวนบุญด้วยนะคะ มี เอฟ ซี ท่านแกยกให้เนาะแกยกให้ เราก็เลยจะทำหน้าที่ไปรับตรงนั้นให้พระอาจารย์อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าอ่ะ มาแล้ว หมดแรงซะแล้ว <laughs> ดำเลยลูกชายฉันเล่นน้ำแป๊บเดียว
ตัวขาวดำหมดเลย